อุ๊ย อุ๊ย จะกระโดดไปไหนล่ะลูก มันสิตก
โอ้ยมันสิตก
มันสิตกแท้ จักเพิ่นสิกระโดดเฮ็ดหยัง นั่งลงดี ๆ ว้าย ขี้โพน้อย เออ นั่งลงดี ๆ กินข้าวกับปายเหรอ กินข้าวกับอะไร อร่อยไหม
แดง
<chuckles>
ป้อนน่ะบ่กิน
ป้อนก็บ่กิน <chuckles> ชิบกินเอง
อือ งี่เง่า
ชิบกินเอง
นอนน้อยเดียว
งี่เง่าบ่นอน อากาศมันร้อนมันก็บ่นอนแหล้ว อากาศสี่สิบองศาพู้นเบิ่งข่าว
ร้อนหลายกินน้ำว่าซั้น
อืม กินน้ำหลายหลายช่วยได้อยู่ อาบน้ำ กินน้ำ
อืม
มันหวาน
เขาเรียกแม่น่ะ
อ๋อ แม่ โอ้ ข้าวหอมเรียกแม่เหรอ โอ้ ๆ อันไหนเรียก เรียกใหม่
รู้ไหม เขาพี่ก๊อฟ ไปเรียกไปเรียกยายว่าแม่ใช่ไหมอีอันนี้ค่ะสรุปเรียก
อะไร เออ ทำไมอะ โอ๊ย เน็ตฉัน อินเทอร์เน็ต อะไรนะปาย เมื่อกี้พูดใหม่
อาบน้ำอยู่ก็เรียกแม่แม่
<chuckles> เรียกยายบ่
อืม
เรียก เรียกเหมือนข้าวปาย
เออ
ยายก็เป็นแม่ไปแล้ว เลี้ยงข้าวหอมทั้งวันทั้งคืนเลย ยาย ยายก็เป็นแม่ไปแล้วตอนนี้น่ะ
อย่า เนอะ no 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 ก็คือ no เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
<chuckles>
ฮะรู้เรื่องไหม
รู้เบิด No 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 ไม่ทำ ไอ้คิ เบิดแล้วบ่ไม้จิ้มแข้วน่ะ เฮ้ย ร้อนเนาะ ร้อนจนแบบ โอ๊ย สี่สิบองศา โอ้ ร้อนบ่
กอง
หอมร้อนบ่
กอง
ร้อนบ่ อีหล่าร้อนบ่ ร้อน <chuckles> ร้อน ร้อนอยู่บ่ มันเว้า มันเว้าค่อยค่อยเนาะ
บ่ต้องบ่ต้อง
สิกินนำเขาซั้นบ่ เฮ้ย เฮ้ย ทรงผมมันน่ะ บ่ซ้ำกันแต่ละมื้อ เว้ย <chuckles>
อันนี้ปิดฝา
ทรงผมนี่ไม่ซ้ำกันเลย
อืม อันนี้ยาง
ไปเบิ่งทรงผมลูกสาว
ไหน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 
นั่งดี
ไหนมาคุยกับพ่อจ๋าเดี๋ยว
แม่ แม่หรือ แม่ แม่เฮ็ดให้หรือข้าวปาย ข้าวปายเฮ็ดให้ บ่
ๆเดี๋ยวปลายเปียให้เพิ่งแรก
บ่ ข้าวปาย
น่ะสวย
อุ๊ย จำพ่อจ๋าได้หรือ
สวยไหมโอ้ยสวยจังเลยไอ้สวยสวยไอ้เต้นให้พ่อจ๋าดูหน่อย
น่ะ ตกเตียงโอ้ยจะสิหมดไปใส่ดิ
กระโดดคือ
จะมาเขินอย่าง
แล่นไปในในของในป่าดิ
ทำไมต้องเขินพ่อจ๋า
โอ๊ยใส่
โคตร
ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันด้วย หือ
เออทำไมต้องเขินพ่อจ๋าเรียกพ่อหน่อยสิพ่อจ๋า
เรียกพ่อหน่อยเร็ว
เรียกพ่อจะ
พ่อ
เรียกยัง
บ่เอิ้น
ไปนะ
เอิ้นพ่อแหน่เร็ว มันง่วงนอนเบิ่งตามันติล่ะ โอ๊ย
ตาข้างเพิ่นเลยข้างใต้ข้างนอก
เอ้ย ใส่เอวลอย เป็นเสื้อเอวลอยไปแล้ว
ดูร้อนนะอ่ะ
อ้าปากยังมันกิน
มันห่อนอยู่แหละตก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 ้
เสื้อเอวลอยไปแล ว
ตก
ตาจะกลับ
ดึงกางเกงขึ้นหน่อยไม่ต้องดึงลงดึงขึ้น
ตาจะกลับมาวันไหน
เอาขึ้นอ่า
<chuckles>
ปลายเต้นยังไงนะ
ไปเต้นยังไง ร้อนเนาะ ขนาดเด็กน้อยมันก็ยังนอนบ่ได้ มันร้อน
ร้อนไหมหอมร้อนไหม
ร้อน
no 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 no
อ่า คือดื้อแท้
no ใครเก่งยกขึ้น
ใครเก่งยกมือขึ้น บ่เฮ็ดล่ะ จะไปอมมันสิติดคอลูกเอาออก โน ไม่ทำ
แม่ แม่
จ๋า
แม่
จ๋า หือ เอิ้นแม่แม่ว่าซั้น เอิ้นพ่อดิ เรียกพ่อหน่อย ไหนพ่ออยู่ไหนเรียกพ่อหน่อย เรียกพ่อหน่อยเร็ว นะพ่อจ๋า เรียกพ่อหน่อยเร็ว ไหนพ่อน่ะ พ่ออยู่นี่
ไหนเอ่ยคิดถึงพ่อจ๋าไหมอืม ไหนมีอะไรมาโชว์พ่อ มีอะไรเอามาโชว์พ่อ
ยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวาน เบิดฤทธิ์ล่ะ ง่วงนอน มันง่วงนอนมันเบิดฤทธิ์ล่ะ อ่ะยิ้มหวาน ว่ายิ้ม เบิดฤทธิ์ล่ะคนง่วงนอน